ครับ ก็สวัสดีทักทาย เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็พบกับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างเนาะวันนี้ ก็พอดีมี ก็เอาฝามาให้ซ่อมก็เลย เปิดล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอไปซื้ออะไรพรุ่งนี้ เนาะมันติดวันอาทิตย์ครับไปเดี๋ยวอาจได้ของไม่ครบก็ขี้เกียจบางร้านเขาก็ปิด เลยรอวันจันทร์ดีกว่าเนาะก็รื้อเรียบร้อย ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะจะมาแนะนำครับ สำหรับเพื่อนๆที่ซ่อมเองอะไรเอง บางครั้งเป็นเป็นสิ่งที่มองคน ผมว่าหลายคนเข็มขัดสั้นนะเนาะคิดไม่ถึง ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับรูน็อตเนี่ยมันจะมีบูทอยู่สองตัว เนาะมันอาจจะสร้างความหายนะให้ท่านได้แต่ท่านรู้เท่าไม่ถึงการ เนาะนี่ก็ทำท่าเนี่ยครับ ตรงนี้ทำท่าล้าวหน่อยๆแล้วเนี่ย ครับแต่แต่ยังใช้ได้แต่เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ เนาะสาเหตุมาจากอะไรครับ นี่ครับ เนาะท่านดูน็อตสี่ตัวนี้ เห็นไหมครับน็อตสี่ตัวนี้ผมเดาว่าไม่ใช่ของมัน เนาะน่าจะสับกันมา นี่ครับ ท่านสังเกตดูไหมครับมันจะมีคอยาวคอสั้น เนี่ยคอยาวนี่จะใส่อีตรง ตรงที่ เนี่ยครับใส่ตรงบูทเนี่ย ครับมันจะมีคอยาวๆและอีกสั้นอีกตัวเท่านี้เนี่ยแต่คอเนี่ยครับมันจะไม่เท่ากัน นะครับถ้าตรงใส่บูทเนี่ยคอจะยาวครับคอคอจะประมาณนี้นะเนาะนะครับใส่จะใส่ตรงนี้ นะครับเพราะเพราะรูมันลึกลงไป เนาะมันต้องการยาวแต่อันนี้คอมันยาวเท่ากันเห็นไหมครับ นะครับ เราจะเห็นเราจะทำให้ดูเนี่ย เดี๋ยวย้ายมุมกล้องก่อน เนี่ยครับ คอตรงนี้มันยาวเนี่ยครับพอเราเกิดอาการอัดเข้าไปแล้วเนี่ยครับ คอตรงนี้มายันกันนี่ครับเนี่ย มันสุดแล้วผมลองวัดดูแล้วเฉียดฉิวเลยเนี่ย เนาะแต่ถ้าเป็นเป็นของมันจริงๆครับคอมันจะสั้นครับเนาะคอมันจะสั้นขึ้นไปประมาณ สองสามมิล เนาะมันจะเหลือเกลียวเกลียวมันจะลงไปคอนี่มันยังไม่ยันเนี่ยครับ ตรงนี้ครับทำท่าล้าวหน่อยๆเนี่ยครับเนี่ย คอเนี่ยมันลงไปยันครับเวลาอัดน็อตลงไปครับเนี่ย เนาะเวลาอัดน็อตลงไปเนี่ย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ไป เนาะก็เลยมา แนะนำเนาะเผื่อใครยังไม่ นี่น็อตนี่จะดูครับไม่รู้เขาใช้ประแจยี่ห้ออะไร สงสัยจะใช้ Snap on นะท่าเนาะ นี่ครับ เหล็กมันแข็งเลยกัดหัวน็อตบานเบิกหมด ครับก็ทำให้ดูครับว่าเนี่ยครับสังเกตดูนะถ้าถ้าเป็นคอยาวๆแบบนี้ครับให้ใส่ให้ตรงบูทครับ ที่ที่ไม่มีเกลียวเนี่ย ใส่ให้ตรงบูท เนาะถ้ามันถ้ามันยาวเนี่ยผมวัดดูแล้วมันแทบจะพอดีเลยครับ เนาะเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้เนาะถ้าเป็นไปได้ใครใครที่ถอดออกมาทำอะสังเกตดูครับ ไปลองดูกับฝาก็ได้เนาะผมขี้เกียจเดินไปเนี่ยไปลองเอาน็อตเนี่ยแหย่ดูที่ว่า ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวคอตรงเนี้ยมันโผล่เลยมาหรือเปล่าหรือถ้ามันพอดีกันเปี้ยนะครับ จัดการแก้ไขครับ เนาะใช้หินเจียก็ได้ครับ เจีย เจียแล้วเลาะนี่ออกสักหน่อยรอบๆเนี่ยครับ เนาะแต่ถ้าเป็นของมันจะพอดีครับเนาะเป็นของมันจะพอดี ครับก็เอามาแนะนำกันครับเนี่ยเนี่ยทำท่าล้าวเนี่ยครับล้าวสองด้านเลยเนี่ย ตรงนี้มุมหนึ่งตรงนี้มุมหนึ่งเห็นเลยก็มองด้วยสายตาแต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ใช้ได้ นะครับน็อตนี่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ของมัน แต่ถ้าของมันมันจะสั้นกว่าครับตรงตรงมีเกลียวมันจะสั้น สองตัว เนาะก็เลยเอา ถ่ายให้ดูกันครับนะครับของบางอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะเลือกมาแล้วเนี่ยครับ ต้องใช้วิธีนี้ถึงถึงจะเอาออกได้ เนาะเดินวนไปเถอะจะทำไงดีเว้ย นะครับ มันจมลงไปด้วยผมยังสงสัยว่ามันจะจมอะไรลงไปขนาดนั้นเนาะ ไม่ไม่เด้งคืนนะ มิดเลยครับ เนาะทำไงก็ไม่ออก โซเนกกันแล้วเคาะเขย่าคีมหนีบดึงไงก็ไม่ออก บอกต้องเล่นท่าไม้ตายครับเนี่ย ครับถ้า อาศัยวีระเป็นคนหัวไวแก้ไขทันเนาะเนี่ย จะเชื่อมยังไงกลัวจะไปโดนนั่นเนาะครับก็เลยเลยเอาเหล็กแป๊บสวมลงไปแล้วก็ลวดเชื่อมจี้คือมันมันไม่ออกมาข้างอยู่แล้วเนาะ ก็ค่อยๆบิดครับออกมาได้บอกอะไรมันจะแน่นป่านนั้น เนาะ ก็ทำให้ดูครับเนี่ย คือบางครั้งเนาะของเราคิดว่ามันง่ายๆเอาคีมดึงออกมาได้มันก็ไม่ได้มีอะไรแต่มันเสือกแน่นนะบอก ครับต้องให้ต้องให้ใช้กำลังภายในไงเนาะ ครับให้ดูกันก็กระบอกตัวนี้ก็ถือว่าสภาพดีครับเนาะสภาพใช้ได้ เนาะแต่ดูน้ำมันที่ติดมาแล้วนี่ สงสัยจะใส่มาจากแต่สมัยคุณปู่เป็นแฟนกับคุณย่า เนาะดำมิดหมี ถ้าขนาดน้ำมันเกียร์ดำนี่มันก็สุดๆแล้วเนาะ น้ำมันเกียร์มันไฮดรอลิกดำเนี่ย จริงๆมันต้องเหลืองๆแดงๆอะไรก็ว่ากันไปนี่ดำปีเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ นี่ครับ ใส่สปริงซ้อนมาสองตัวด้วย สุดยอด ครับ ก็ถ่ายให้ดูกัน เนาะเดี๋ยวก็ มีอะไรก็จะถ่ายให้ดูใหม่ครับก็ฝากไปด้วยเนาะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วีระสารพัดช่าง วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง เบอร์บอกเบอร์โทรศัพท์พร้อมครับ บางท่านดูแล้วบอกหาเบอร์กว่าจะได้โอ้โหว่างั้น วีระนี่ หาตัวยากขนาดนั้นเลยเนาะ ครับก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ